รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมนายสุพัชนัท นนท์สุวรรณครูกศน.ตำบลปากน้ำวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การหล่อเรซิน เรซิน ครับหลายคนหลายท่านบางคนอาจถามว่า เรซินนั้นมาจากไหน ได้มาจากอะไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับ ก่อนเราจะไปเรียนรู้เรื่องการหล่อเรซินนั้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องความเป็นมาของเรซินนะครับ บางท่านเข้าใจว่าเรซินได้มาจากธรรมชาติ บางท่านเข้าใจว่าเรซินได้มาจากการสังเคราะห์หรือผลิตภัณฑ์ทางเคมี ถูกทั้งสองอย่างครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับเรซินยังไม่มีการใช้เคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง เรซินก็คือยางเหนียวๆของต้นไม้บางชนิด ยกตัวอย่างเช่นต้นสนนะครับ ซึ่งเรซินนะครับ สมัยก่อนนำมาทำน้ำหอมทำน้ำหอมเสร็จแล้วเอามาทำเคลือบ เอามาทำอุดปะในลักษณะของ รอยรั่ว ต่อมา เรซินได้ถูกสั่งห้ามการใช้ เพราะไปทำลายธรรมชาติ มนุษย์เราจึงวิวัฒนาการใช้เรซินโดยการสังเคราะห์ทางเคมีเกิดขึ้น เรียกเรซินชนิดนี้ว่าโพลีเอเทอร์นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราใช้เรซินประเภทนี้เป็นจำนวนมาก ประโยชน์ของเรซินประเภทนี้คือ 1 ใช้ในงานหล่อตุ๊กตา หล่อพระ หล่อแก้วเทียม ของชำร่วยหรือเครื่องประดับต่างๆ 2. ใช้ในงานลักษณะของการเคลือบ เช่นกรอบรูปวิทยาศาสตร์รูปแบบต่างๆ ใช้ในงานขึ้นรูปไฟเบอร์กลาสหลังจากที่เราเรียนรู้ความเป็นมาของเรซินเรียบร้อยแล้ว เรามาทำความเข้าใจวิธีการหล่อเรซินกันดีกว่าครับ เรซินแรกเริ่มเดิมทีนั้นได้มาจากธรรมชาติ ซึ่งมาจากผลิตภัณฑ์ของต้นไม้นะครับ ต่อมาได้มีการสังเคราะห์เรซินขึ้น โดยใช้กระบวนการทางเคมี จึงได้สารตัวใหม่ชื่อว่าโพลีเอเทอร์ขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเรซินในปัจจุบันนี้นะครับที่เราเห็นนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา ทำการ หล่อเรซินกันนะครับว่า วิธีการหล่อเรซินนั้นโดยพื้นฐานโดยทั่วไป โดยไม่มีเครื่องมืออื่นๆ มีแต่ เครื่องมือพื้นฐานที่หาได้ตามท้องถิ่นของเรานั้น จะทำอย่างไรมาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีอะไร ภาชนะเปล่านะครับภาชนะเปล่าเป็นภาชนะอะไรก็ได้ที่มีลักษณะสามารถเก็บน้ำได้นะครับ 2 คือ แม่พิมพ์แม่พิมพ์นี้เราจะซื้อหรือทำเองก็ได้นะครับอันนี้นะครับเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ หรือจะเป็นพิมพ์วุ้นก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบหรือวัสดุที่ได้มาจากธรรมชาติ ก็ได้นะครับ ต่อมาครับ ตัวเร่งครับ ตัวเร่งตัวนี้นะครับจะช่วยให้เรซิน แข็งตัวเร็วขึ้นนะครับถ้าไม่ใส่ได้ไหม ได้ครับแต่จะช้ามากนะครับ ต่อมาครับคือโคบอนครับ โคบอนใสตัวนี้จะช่วยให้ทำให้เรซินแข็งนะครับ และ พระเอกของเราที่ขาดไม่ได้เลยคือ สีครับสีประเภทต่างๆนะครับ สีตัวนี้เป็นสีที่ผสมเรซินโดยตรงนะครับ สีผสมเรซินโดยตรงนะครับ และนะครับสิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับ ถุงมือครับ สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราได้ถุงมือทั้งสองข้างเสร็จแล้ว เรามาดูกันนะครับว่า ภาชนะที่สามารถใส่น้ำได้เราเอามาทำอะไรก่อนอื่นเรานะครับวันนี้ จะหล่อพิมพ์นกฮูกนะครับ นกฮูกนะครับ ซึ่งพิมพ์นกฮูกนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์หรือร้านค้าทั่วไปที่ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับซิลิโคนนะครับเป็นพิมพ์ซิลิโคนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรานะครับเทคนิคนิด หน่อยนะครับก็คือเราต้องเอาน้ำใส่ในภาชนะเสร็จแล้ว เติมลงในพิมพ์ให้เต็มพอดีนะครับแล้วก็เทน้ำทิ้งจากนั้นนะครับ เอาน้ำที่อยู่ในพิมพ์เทคืนลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้แล้วเช็คดูว่า น้ำถึงขนาดไหนแล้วเราใช้ปากกามาร์กไว้นะครับ เพื่อให้ทราบว่าเราต้องใช้เรซินจำนวนเท่าไหร่ ที่เทเต็มแม่พิมพ์พอดี นะครับ ถ้าอย่างนั้น ถ้ามิฉะนั้น จะเกิด การที่เรียกว่ามันสูญเสีย โดยเปล่าประโยชน์นะครับ จากนั้นก็เทน้ำทิ้งแล้วเช็ดแม่พิมพ์ให้สะอาดนะครับ ต่อมาครับ เราได้ นะครับ ภาชนะเสร็จแล้วเราจะเปิดครับ เปิดนะครับ ตรงนี้ มาเปิด ตัวนี้กันนะครับ อันนี้จะเป็นเรซินนะครับเรซินหล่อใสนะครับ ซึ่งสามารถใส่กับสีอะไรก็ได้นะครับ เทลงไปเลยครับ จะมีลักษณะใสนะครับ นะครับใสมากนะครับ แค่นี้พอนะครับเพราะว่าพิมพ์นกฮูกเราไม่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ โดยประมาณนะครับ เสร็จแล้วปิดฝาให้สนิทนะครับไม่งั้นจะเรซินจะแห้งเร็วมากนะครับ แล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปว่าทำยังไงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูนี่นะครับ เรซินใสเมื่อเทลงภาชนะเสร็จแล้ว จากนั้นเรามาเติมโคบอนนะครับ โคบอนเนี่ยกลิ่นไม่ค่อยแรงหรอกครับแต่ระวังสักนิดนึงนะครับเปิดยากครับเพราะว่าเขาป้องกันไม่ให้โดนแสงนะครับ ใส่เล็กน้อยนะครับ 3-4 หยดพอ โอ้เยอะไปนะครับ ล้นนะครับไม่เป็นไรครับ จริงๆแล้วต้องมีนะครับ อย่าลืมที่สิ่งที่ขาดไม่ได้ห้ามใช้มือคนนะครับใช้ไม้อย่างเดียว คนนะครับ คนเสร็จแล้วทำไงต่อล่ะ ปรับ คน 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 คนให้เข้ากันครับ แล้วจากนั้น ใช้ ตัวเร่งครับ 2-3 หยดอย่าใส่เยอะเด็ดขาดครับถ้าใส่เยอะจะทำปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วทำให้ควันขึ้น และมีกลิ่นฉุนหรือไฟลุกไหม้ได้เลยนะครับ จำไว้นะครับ1 กิโลใช้แค่12ไป10 ซีซีแค่นั้นฉะนั้นแล้ว ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ใส่ไปแค่ 2-3 หยดพอนะครับ แถมสักนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าเกินนี้ถ้าเกินนี้มันจะแข็งเร็วมาก นะครับแล้วกวนให้เข้ากันนะครับ กวนกวนครับกวน กวนให้เข้ากัน เสร็จแล้ว เลือกสีครับสีเหลืองแล้วกันนะครับ อยากได้สีอะไรใส่สีนั้น ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ค่อยๆเทนะครับ ที่เหลือเทใส่แม่พิมพ์นี้ด้วยก็ได้นะครับ ที่เหลือนะครับ เหลือค่อนข้างเยอะ ใส่นี้สักนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ เกลี่ยให้ทั่วๆกันหน่อยนะครับ เกลี่ยไปเลย ไม่สนใจ รอให้แห้งนะครับ เป็นไงบ้างครับ เราดูวิธีการหล่อเบื้องต้นไปแล้วง่ายไหมครับ หลังจากที่ หล่อไประยะเวลาหนึ่งทิ้งระยะเวลาไว้เมื่อกี้เราหล่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เมื่อหล่อเสร็จแล้วเรามาดูวินะครับไอตัวที่หล่อไปเมื่อกี้รอให้แห้งก่อนนะครับทิ้งไว้ประมาณสัก12ชั่วโมงเราค่อยมาแกะแม่พิมพ์ออกนะครับส่วนเมื่อแกะแม่พิมพ์เสร็จแล้วจะเป็นในลักษณะนี้ครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะเป็นนกฮูกนะครับเป็นนกฮูกหรือเป็น แม่พิมพ์ที่มีลักษณะนี้นี่คือยังไม่ใส่สีนะครับแต่ถ้าเมื่อใส่สีเสร็จแล้วเมื่อกี้เราใส่สีเหลืองใช่ไหมฮะตอนนี้ อันนี้คือใส่สีแดง เห็นไหมฮะ มีลักษณะความสวยงามนะครับ ประโยชน์ของเขานะครับประโยชน์ของเขาคือเอาไปติดแปะนะครับ ติดแปะ นะครับ งานศิลปะต่างๆหรือหล่อเป็นอาชีพได้นะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับการหล่อเรซินเป็นอย่างไรบ้างครับ ง่ายไหมครับสามารถทำเองได้ ถ้าใครท่านใดคิดว่าสามารถนำเกร็ดความรู้เหล่านี้ ไปพัฒนาต่อยอดประกอบอาชีพตัวเองได้ ก็ยินดีนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ